สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาแกะกล่อง Mi Band สอง หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็ Mi Band 1s แกะกล่องกันเลยครับ แกะออกมาก็จะเจอกับตัว Mi Band ข้างในก็จะมีสายรัดสีดำ มีคู่มือ และที่ขาดไม่ได้ก็คงจะเป็นสายชาร์จ แกะมาก่อน หน้าตามันก็เหมือนกับรุ่นแรกเลยนะครับ เห็นกันไหม แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็ก็คือเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตรวจวัดชีพจรนะครับ เวลามันวัดเนี่ยมันก็จะปล่อยแสงสีเขียวออกมา มันก็จะวัดเป็นช่วงๆ หรือว่าวัดตามที่เรากำหนดก็ทำได้นะครับ ความสามารถอื่นๆก็นับการเดินการวิ่งตั้งปลุกการแจ้งเตือนก็อื่นๆเยอะแยะครับจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ก็หน้าตาของมันก็จะเหมือนกับรุ่นแรก เดี๋ยวผมเอารุ่นแรกให้ดูนี่ไอ้นี่คือรุ่นแรกรุ่น วี หนึ่ง นะครับ มันจะมี วี หนึ่ง กับ วี หนึ่งจุดหนึ่ง อ่าอันนี้ของผมเป็น วี หนึ่ง เลยครับ ก็หน้าตาก็เหมือนกัน แตกต่างกันที่ขนาดเล็กน้อย ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีมันก็จะยาวกว่า สูงกว่าด้วย แล้วก็อ่ะมาดูในส่วนอื่นๆต่อ อันนี้คือสายชาร์จ สายชาร์จของมัน อันนี้คือสายชาร์จรุ่นแรกนะครับ จะแตกต่างกันตรงที่สายนะครับ อันนี้จะเป็นสายแบน อันนี้ก็จะเป็นสายกลม อันนี้ก็จะเป็นสายรัดข้อมือ อันนี้คือสายรัดข้อมือของตัว วัน เอส นะครับ อันนี้คือของรุ่นแรก ก็ทำมาจาก Polycarbonate เหมือนกัน เพียงแต่ว่าทีมงานเขาบอกมาว่าสายรัดข้อมือตัว วัน เอส เนี่ยมันจะมีความคงทนกว่านะครับ มามาดูในส่วนของวิธีการใส่ วิธีการใส่เนี่ย ตามคู่มือแล้วเขาจะให้เราเอาตัวขั้วชาร์จเนี่ยครับตัวสีทองทองเนี่ยใส่ไปด้านเดียวกับด้านหมุดนะครับ ซึ่งจริงๆเราจะใส่ด้านเดียวกันหรือจะใส่คนละด้านก็ได้ไม่มีปัญหานะครับอ่าอย่างเช่นผมใส่ทางด้านผมเดี๋ยวผมจะใส่ทางด้านนี้แล้วกัน วิธีการใส่ก็ให้เอาตัวขั้วชาร์จเนี่ยใส่ลงไปก่อนนะครับเราใส่ลงไปแล้ว วิธีการใส่แบบง่ายๆ แล้วก็ไม่ทำให้สายเสียก็ให้เราเอานิ้วชี้ อย่างเช่นผมจะใช้นิ้วนิ้วชี้ด้านซ้ายนี่ครับ ก็จะเอาไปรองไว้ข้างใต้อ่าแล้วก็นิ้วโป้ง นิ้วโป้งตรงนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมผมเดี๋ยวผมจะดันมันไว้ ส่วนนิ้วนิ้วชี้ข้างขวาผมก็จะเอามาลองด้านใต้เหมือนกัน ลองตรงปลาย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 รูเนี่ยครับ อ่า มันจะมีรูอยู่ แล้วผมก็จะใช้นิ้วโป้งด้านขวาเนี่ยดัน ดันมัน ก็คือเนี่ยจะจะดันไปข้างหน้า แล้วก็จะเอานิ้วโป้งนี้กด แล้วก็จะใช้นิ้วนิ้วนิ้วชี้ขวาเนี่ย ดันมันขึ้นไป ไม่รู้ว่างงกันหรือเปล่า ครับก็ปุ๊บพอดันขึ้นไปพอดันขึ้นปุ๊บมันก็เป็นอย่างนี้เราเราเราก็จะเอานิ้วโป้งเนี่ยดันมันลงนิดนึง จะได้ยินเสียงก็ก็คือเสียงมันลงล็อกเรียบร้อย ก็ไม่ก็ไม่ยากครับไม่ยาก ส่วนวิธีการใส่สายรัดก็แล้วแต่ละกันแล้วแต่ว่า เราจะถนัดใส่แบบไหนอย่างที่ผมใส่อยู่ก็ เหงื่อออกมาละ ผมก็จะหันหันหมุดเนี่ยเข้าเข้าหาตัวนี่ครับอย่างนี้แล้วผมก็ จะใช้ จะใช้อีกนิ้วนึงเนี่ยดันดันอ่าดันอีกช่องนึงขึ้นมาเอามันเข้ามาใส่ในรู แล้วผมก็จะดูก่อนว่าผมจะใส่รูไหนสมมติผมจะใส่รูที่ห้า นับจากด้านบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเวลาผมจะใส่เนี่ย เห็นกันนะครับผมจะเอานิ้ว นิ้วข้างซ้ายเนี่ยก็คือนิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยเอามาลองเอามาลองข้างใต้มันก่อน ไม่นิ้วไม่ได้ติดกันนะครับจะเว้นระยะจะเว้นรูไว้นิดนึงแล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยดันหมุดลงไป ให้มันลง นี่ครับก็เรียบร้อยไม่ยากส่วนวิธีการถอดผมจะเอานิ้ว นิ้วนิ้วชี้ซ้ายเนี่ยเอามาลองไว้ตรงนี้แล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยผมจะกดตรงนี้นะครับจะกดตรงปลายๆหมุดเนี่ย ผมก็จะกดแล้วก็เอานิ้วชี้ดันขึ้นมา ไม่ แข็งนิดนึงนะครับ อ่า มันก็จะหลุดออกมาแล้วก็ดึงออกมาอย่างง่ายๆก็ ถามถามจริงๆว่าสายมันทนไหมอ่ะผมให้ดูเลยอันนี้เป็นรุ่นแรกผมใช้มา ตั้งแต่เดือนเมษา ก็ตอนนี้ก็ อ่าเก้าเดือนมาแล้วเก้าเดือนมาก็ยังทนยังไม่มีส่วนไหนที่บ่งบอกว่ามันจะขาดครับการจะใช้ทนไม่ทนเนี่ยมันอยู่ที่ว่า เราเนี่ยใส่สายถูกหรือเปล่าเป็นสายแท้ไหม อย่างสายแท้เนี่ยเขาจะเขียนเขาจะมีเขียนตรงนี้ไม่ค่อยชัดละเอาเอาอันใหม่ดีกว่า เห็นไหมครับเขาจะเขียนว่า Design by Xiaomi อ่ะ ส่วนพวกสายปลอมก็ไม่แน่ใจว่ามีไหมนะครับตรงนี้อ่ะ ก็ อืมก็ก็ลองดูแล้วกันถ้าถ้าเป็นMi Band ของแท้สายสีดำเนี่ยจะมาพร้อมในกล่อง ส่วนสายสีอื่นๆก็ มันก็ต้องซื้อแยกแต่ก็ต้องดูอีกทีว่ามันจะเป็นสายแท้สายปลอมนะครับก็วิก็อย่างที่บอกวิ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 ธีการดูก็ดูตรงนี้ อ่านะครับ ก็วันนี้ก็คงจะแกะกล่องกันเพียงเท่านี้อยู่แล้ว <laughs> เห็นมีแฟนเพจอยากให้แกะกล่องให้ดูจริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับไปดูแกะกล่อง ก่อนหน้านี้ก็ได้ก็เหมือนเหมือนกัน นะครับอ่า ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ